มาเด้อ ไล่ไหมเมื่อกี้ไล่เป็นแบบให้เห็นแต่อย่าคองไหม วันนี้มาไล่ไหมเดี๋ยวบัดนี้ มากินนำกันเด้อสำหรับเมนูอันหยังก็ แกงมัสมั่นไก่ทำเองเนาะแล้วก็ ผัดกะหล่ำปีไส้หมู เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้าตาว่าแกงมัสมั่นไก่นั่นเป็นตาแซ่บขนาดใดเนาะ แล้วก็ ผัดกะหล่ำปีไส้หมูเมื่อกี้ลงไลฟ์สดแบบเบิ่งคนเดียวแหม อันนี้คลิป2เลยนี่ นี่มาดูหน้าตาของแกงมัสมั่นเนาะ เนี่ย ชิ้นไก่ใหญ่ๆเลยแล้วก็มันฝรั่ง อันนี้เห็นบ่น่องไก่แบบ กินไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้หลงไลฟ์สดไปแล้วแหม นึกว่า อัน เมื่อกี้นึกว่าบ่ได้ตั้งอันปิดแหมเป็นตั้งปิดให้เห็นคนเดียวก็เลยมาเปิดสาธารณะแล้วก็ไล่ใหม่ครั้งที่สองอันนี้หน้าตาของ กะหล่ำปีผัดหมู ผัดไส้หมู เนี่ยมีสองอย่างมันนี่มีแต่แนวอาหารไทยๆทั้งนั้นเลย มีแต่อาหารไทยซูมสิ นั่น แซ่บ ชิมไปแล้วบ้างเอาเดี๋ยวจะมากินนำกันเลยเนาะหิวคัก เซ็งเลยเมื่อกี้เนี่ย เซ็งขนาด ย้อนเดี๋ยวของละบ่เบิงอันนั่นมา บ่เบิงวันมันตั้งเป็นแบบ ให้เห็นเฉพาะตนเองหรือว่าให้เห็นสาธารณะไหม ไปตั้งให้เห็นเฉพาะตนเองก็เลยว่าอยู่คือคนคือบ่เข้ามาว่ะ ทำไมคนหายไปหมดที่แท้ มันบ่มีคนเห็นเดวังหัน แกงมัสมั่นนี่ก็ทำง่ายเด้ โอ้ยยากเลย อุ้ยยุ่ง เหมือนจะยากก็ว่าบ่ยากเพราะขอให้มี แค่มันฝรั่งมีแค่ไก่ แต่ว่าพริกแกง มัสมั่นแค่นี้ก็เสร็จแล้ว วิธีเฮ็ดเดี๋ยวสิไป โพสใน YouTube พอจะเฮ็ดวิธีเฮ็ดไปอยู่ ชอบกิน มันฝรั่ง เยิ้มๆเลย ใส่ถั่วลิสงน้ำ ไก่เปื่อยดี เปื่อยดีมากๆ ศิริวัฒน์จักกี้มาเด้อ จิรศักดิ์พิมหาร มาเด้อจิรศักดิ์พิมหาร มืด มันยังคือมืดแท้ เพราะงั้นก็น่าขาวอยู่บัดนี้มืด แจ้งแล้ว ต้องแบบนี้ เมื่อกี้มืดครับ สงสัยแดดบดข้างนอกแดดบด แซ่บ น้ำแกง มัสมั่นข้นๆราดเข้า มันฝรั่ง ถั่วลิสงมันไม่ได้มานี่ไม่ได้แนวมัน ใส่ไก่สะโพกหนึ่ง มันเนี่ย มัสมั่นนี่เฮ็ดได้แต่มัสมั่นไก่แต่เหรอ มีมัสมั่นแบบอื่นบ่ กะหล่ำปีมันนี่ผัดไปหมดเลย เครื่องหัว ข้างนอกเที่ยวแดดบด ข้างนอกก็ใส่มือเลยเนี่ย มันยังสะใจไหมกินน่องไก่ ใส่มือแห่นมานี่ บางคนก็สิว่าชอบเนาะเพราะมันมันผด แต่ทั้งนี้ชอบกิน ซุ่มแกงมันๆ เดือดตุ๋นยาจีนพวกเนี้ย ทอด ไก่ตุ๋นยาจีนใช่ไหม วันนี้ว่าจะไปเบิ้งกระดูกหมู จะเอากระดูกหมูมาตุ๋นยาจีนใส่หน่อไม้นะ กระดูกหมูตุ๋นยาจีนเนาะ กับหน่อไม้ หน่อไม้ที่พ่อหามาให้วันนั้น ยังไม่หมด เหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกหน่อหนึ่ง กินวิตามินซี ไอ้แค่น้อย กะหล่ำปีผัดหลายอีหลีมื้อนี้ผัดจนว่าเหลือใส่กล่อง เดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นเนาะ แกงมัสมั่นคือกันเด้ แกงมัสมั่นก็สิถ้าเหลือก็สิใส่ตู้เย็น มันฝรั่ง น้ำข้นดี ถ้าเกิดเหลือ ก็จะเอาเนื้อหมูหรือเนื้อควายลงไปในน้ำอันนี้เนาะเราไปต้มไปอุ่นอีกเนาะ แต่เขาเติมนะ เพิ่มเนื้อควายลงไปหรือเนื้อหมูลงไปนะ นี่แกงมัสมั่น เสียงป่าแล้วเสียงอย่าง สงสัยฝนจะตก ไม่เสียงป่าห้องหึ่นหึ่นพอ กินสักชิ้นจ้ะ ชิ้นที่มีกระดูกชอบ โอเคเนาะ เดี๋ยวเก็บเข้าตู้เย็น ไปอุ่นกินอีก แค่น ไปแล้ว